ตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ คุ้มค่าคุ้มราคามากกับราคาที่เราจ่ายไป 4,490 บาทกับตัวเริ่มต้นผมว่ามันตอบโจทย์ผมมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับผมในการใช้งานว่าใช้งานเป็นไงบ้างครับกับตัว Realme Pad mini นะครับผมคลิปนี้ผมจะไม่อวยนะครับผมจะรีวิวแบบตรงไปตรงมาทุกอย่างนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยและถ้าผมพูดไม่ถูกใจในติ่งของ Realme หรือว่าแฟนคลับของแบรนด์ Realme ก็ขออภัยนะครับแต่ผมจะรีวิวนะครับผมตามที่จริงๆเพราะผมนะครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรกับเจ้าของแบรนด์นะครับแต่ Realme ที่ผมใช้มาคือมันใช้งานดีนะครับผมเลยซื้อมาแล้วก็รีวิวให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับกับแบรนด์ Realme นะครับผมนี่เลย อันนี้ในการปรับแสงหน้าจอนะครับผมเห็นไหมว่าการแจ้งเตือนของรุ่นนี้นะครับผมคือดีมากครับผมอันนี้แสงหน้าจอนะครับอันนี้ผมเปิดแสงหน้าจอมีโหมดออโต้นะครับผมในการปรับได้นะครับผมหรือจะ Wi-Fi ตัวนี้ครับรองรับเป็น Wi-Fi ตัว Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 นะครับและตัวนี้ครับหน้าจอเป็นแบบ High Def นะครับผมก็สามารถรองรับนะครับผมในการดู YouTube ได้นะครับผมที่ 1080p นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม YouTube นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ผมขอปิดก่อน นี่ครับทดสอบตัว 4K นะครับผม นี่เลยแต่นะครับผมสามารถเปิดได้สูงสุดนะครับผมที่นี่ครับ 1080p 60 frame rate แต่ไม่สามารถปรับเป็น HDR ได้กับราคา 4,990 บาท ปรับได้แค่นี้ผมว่ามันโคตรดีมากเลยครับผมในการใช้งานลำโพงตัวนี้ครับลำโพงเสียงดีมากครับผมอันนี้ผมไม่อวยนะ คิดดูครับเพื่อนๆ 4,990 บาท เพื่อนๆคิดดูว่าปรับได้ 1080p 60 frame rate แล้วสามารถใช้ลำโพงได้ 2 ตัวแล้วก็สีสันของหน้าจอเพื่อนๆดูครับ นี่ดู ครับ ดูครับว่าสีสันหน้าจอมันเป็นไงบ้างดูครับให้ดูเลยนี่ ครับให้ดูใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นด้วยตาตัวเองเลยครับผมอันนี้ผมไม่ได้ปรับแสงต่างเพิ่มอันนี้แสงไม่มีไฟไม่มีส่องครับอันนี้เป็นไฟแบบบ้านๆครับผมที่ผมถ่ายมาคือรีวิวแบบบ้านๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเห็นไหม นี่สีสันคือโอเคมากเลยครับ นี่ เห็นไหมครับลำโพงนี้ถ้าผมเปิดสูงสุดนี้เสียงดีนะครับผม ลำโพงคู่ถือว่าจัดการลำโพงถือว่าดีมากนะครับผมในการใช้งานเห็นไหมว่าสีสันนี่มัน ผมว่า จัดการสีสันเห็นไหมว่าสีดำนะครับบางทีแสงลอดออกมาน้อยนะครับผมเห็นไหม นี่แหละครับผมเห็นว่าสีดำนะครับผมจัดการถือว่าดีมากเลยครับผม นี่ในเรื่องเพลงนะครับเสียงดนตรีผมเคยให้ดูแล้วว่าเสียงมันดีอยู่แล้วครับในการใช้งานนะครับผม
โดริโทสรส hot chili เผ็ดไม่เหมือนใคร ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัล มีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ Shopee Coins และรางวัลใหญ่
เห็นไหมครับ
ความหักเมื่อใจ เฮ็ดคือจังป่าแข็งบ่มีหัวใจ คือจังกอกล้วยบ่มีการใบคือจังเฮ็ดใจ
ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่2ที่นะครับผม
อายแตกสลาย
นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างครับเป็นลำโพงสตูดิโอนะครับผม
อันว่าความเหงาสองมือสองเดือนก็เหงาสองปีก็เหงา
เป็นลำโพงคู่นะครับผมสตูดิโอนะครับถือว่าลำโพงครับผมจัดการได้อย่างดีมากเลยครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่ครับวัสดุนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับสัมผัสคือผิวสัมผัสดีมากผมชอบมากครับวัสดุนี้มันบางดีนะครับผมในการจับน้ำหนักมันก็ไม่หนักมากครับเราจับมือเดียวก็ถือว่าสามารถพกพาง่ายครับผมในเรื่องการถือนะครับผมว่าไม่มีปัญหาครับผมเอาใส่กระเป๋าเล็กๆหรือว่าใส่กระเป๋าแบบเล็กๆของเรานะครับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีครับในการพกถือว่าโอเคมากครับ Apex ครับปรับได้คือเล่นเกมคือดีมากระดับสูงเลยนะครับ Free Fire Map เล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับ Apex ก็ถือว่าไหลลื่น ROV นี่ปรับได้กลางๆถือว่าไหลลื่นครับ Genshin Impact ผมปรับกลางๆหรือต่ำถือว่าเล่นไหลลื่น4เกมนี้ผมเล่นมาถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานแล้วก็ PUBG ก็สามารถเล่นได้อย่างปกติครับปรับกลางๆนะครับแนะนำปรับกลางๆเอกสารครับผมใช้ตัว Excel หรือว่าตัว PowerPoint ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีมากครับผมในการใช้งานนะครับแต่จะมีบางทีนะครับผมฟอนต์มันอาจจะดีเลยนะครับข้อเสียคือบางทีฟอนต์มันอาจจะไม่ค่อยได้ support กับ Android เท่าไหร่นะครับผมฟอนต์ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับแล้วก็ตัวกล้องครับผมถ้ากล้องหน้าปรับปรุงครับผมให้มันดีกว่านี้มันถึงจะโอเคครับกล้องหน้า5ล้านก็ถือว่าใช้งานได้แต่กับราคานี้อ่ะคุ้มอ่ะ แต่ผมว่าถ้าปรับปรุงกล้องหน้าเป็นสัก8ล้านก็ถือว่าโอเคนะกล้องหลังนี้ถือว่าใช้งานถือว่าโอเคครับผมในการใช้งานในส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับก็ถือว่าเอาไปถ่ายขำๆได้อยู่นะครับผมไม่ได้จริงจังอะไรมากครับผมในการถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ ครับถ่ายได้ 1080p 30 frame rate นะครับก็ถือว่าโอเคมากครับในการถ่ายวิดีโอนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆหลายคนถามว่าดู Netflix ดูได้แบบไหนนี่ครับใช้ตัวแอปพลิเคชัน DRM Info นะครับในการเช็คนะครับผมนี่เลยครับสามารถดูได้เป็น L1 นะครับเพื่อนๆหลายคนถามว่ากลัวเป็น L3 จริงๆครับเป็น L1 นะครับตอนนี้เป็น Android เวอร์ชันที่ผมใช้ล่าสุดเลยนะครับผมให้ดูเลย เป็นระบบนะครับปฏิบัติการตัวนี้เลยครับนี่ Android เวอร์ชัน11 นะครับผมใช้ตัว Realme นะครับ UI นะครับผมตัวนี้เลยครับก็ CPU ก็ T616 นะครับ RAM 4GB นะครับ นี่เลย เป็นเวอร์ชัน11 นะครับผมในการแจ้งเตือนนี้แจ้งเตือนดีมากครับผมว่าที่ผมเจอปัญหานะผมไม่ค่อยเจอครับกับราคาอันนี้ผมไม่อยากเปรียบเทียบกับราคาที่มันแพงครับผมพูดถึงราคา 4,990 บาทเรื่องหน้าจอบางคนอาจจะอยากได้ 1080p แต่ผมว่าราคาเนี้ย มันก็ถือว่าสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ต้องการฟังเพลงผมว่าตัวนี้มันคือ entertainment ครับผมเข้าใจว่า entertain ไหมคือลำโพงอ่ะมันฟังเพลงดีมากครับผมในการใช้งานนะครับผมชอบมากเสียงลำโพงครับในการดูนะครับผมดูพวกเข้าเว็บต่างๆครับผมในการดูอยู่นะครับเข้าเว็บ นี่เวลาเราจะดูนะครับผมพวกอีบุ๊กต่างๆผมก็ถือว่าเล่นเว็บถือว่าสีสันหรือว่าตัวในการอ่านก็ถือว่าเหมือน iPad mini นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เก่งเหมือน iPad แต่ผมว่าราคาเนี่ยใครที่มีงบแค่นี้ซื้อให้ลูกผมแนะนำเลยยี่ห้อนี้แหละโอเคมากแล้ว ไม่ก็ถ้าจะอยากอัพไปก็ไปยี่ห้ออื่นก็ได้แต่ผมว่าตัวเนี้ยราคาเรทเนี้ยผมว่ารุ่นเนี้ยผมให้เป็นรุ่นที่ผม จะเลือกเป็นลำต้นเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ดูครับ นี่ครับความเลื่อนไหลนะครับ ผมเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi 5 นะครับผมตัว Wi-Fi 5 ที่ผมอยู่นะครับที่พักอาศัยตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้แรงมากครับแต่ผมเล่น RV ก็ถือว่าปิงไม่ได้เยอะนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวทดสอบให้ดูก็ได้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อย นี่ ดูนะครับเห็นไหมครับอันนี้เน็ตของ TOT นะครับผม นี่ครับก็ถือว่าเล่นเกมปิงเห็นไหมครับว่าปิง6เองก็สามารถดึงหรือว่าส่งข้อมูลหรือว่าตัวนำเข้าข้อมูลถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานนะครับในการชาร์จนะครับผมเอาหัวชาร์จตัว มันชาร์จครับก็ถือว่ารวดเร็วนะครับแต่มันอาจจะไม่เหมือนพวก33วัตต์18วัตต์กับราคานี้ผมว่าเกินคุ้มครับผมแถมหัวชาร์จแถมสายชาร์จมาให้เราถือว่าตอบโจทย์ดีนะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับผมว่ามันโอเคมากครับผมถ้าเป็นตัวใส่ซิมนะครับก็เพิ่มประมาณ 1,000 ก็คือ 5,990 บาทนี่แหละครับผมเพิ่มประมาณ 1,000 ครับผมในการใช้งานนะครับนี่อันนี้นาฬิกาปลุกก็จะมีแอปทั่วไปครับแอปทั่วไปแอป YouTube Kick หรือว่าตัว YouTube เราก็สามารถเข้าได้ส่วนมากผมจะเข้า YouTube การเล่น Facebook นะครับก็ถือว่า ให้ดูแล้วกัน นี่ครับ อย่างนี้การเล่นเฟซนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi 5 นะครับเห็นครับว่าถือว่าเล่น Facebook นะครับก็สามารถปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้อย่างดีครับผมตอนนี้ Facebook เตรียมจอนะครับผมสำหรับ Android นะครับผมก็เล่นดีครับผม นี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
iPhone 13 Pro Max โลโก้
แต่ลำโพงอ่ะเสียงโคตรดีเลยครับเวลาเล่นเกมผมชอบมากครับจับแล้วมันจะไม่ไปโดนมือครับตรงนี้ลำโพงมันจะไม่บังครับแล้วก็มีรูหูฟังนะครับผม 3.5 ให้เราด้วยตรงนี้ที่ผมใช้มาเกือบๆ1เดือนแล้วนะอันนี้ผมบอกตรงเลยผมใช้มาประมาณเกือบๆ1เดือนแล้วในการใช้งานผมอาจจะพูดตรงๆครับว่ามัน กับราคา 4,990 บาทนะครับผมกับตัว Realme Pad mini ตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ คุ้มค่าคุ้มราคามากกับราคาที่เราจ่ายไป 4,490 บาทกับตัวเริ่มต้นผมว่ามันตอบโจทย์ผมมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมปรับได้กลางๆหรือต่ำหรือว่าใครอยาก advance ปรับสูงสุดได้แต่บางทีนะครับเขาเข้าใจว่าราคานี้มันอาจจะมี frame rate ที่มันไม่สู้ตัวหมื่นนะครับผมว่าราคานี้ปรับได้กลางๆถึงต่ำถือว่าโอเคมากครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาและมันบางครับถือว่ากล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดแต่ว่าก็พอใช้งานได้ในวิดีโอคอลในซูมผมทำการเอามาใช้งานแล้วถือว่าโอเคอยู่นะครับผมกับเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็การออกแบบผมชอบมากครับในการออกแบบวัสดุสัมผัสดีป้องกันดีครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์ครับผมในการใช้งานเสียงลำโพง2ตัวนี้หายห่วงครับกับราคานี้ไม่มียี่ห้อไหนครับให้ลำโพงมา2ตัวแล้วเสียงดีขนาดนี้ผมไม่อยากอวยนะครับแต่มันคือเรื่องจริงที่ผมพูดนะครับสำหรับข้อเสียที่ผมเจอมันก็คือราคาที่ราคามันประมาณนี้แต่มันอาจจะไม่ได้ราคาเหมือนหมื่นข้อเสียที่ผมเจอคือหน้าจอมันไม่ชัดแต่มันไม่ชัดมันก็ดีมากอยู่แล้วครับถ้าไม่ได้ชัดทำไมไม่เอาราคาหมื่นมาซื้อราคาหมื่นเลยถ้าหมอบ่นว่าไม่ชัดจริงๆหน้าจอนี้ผมว่ามันก็เหลือๆครับแต่ก่อน iPad mini เป็นเวอร์ชันเก่าก็ใช้หน้าจอนี้ก็ถือว่าคมครับในการอ่านอีบุ๊กอ่านการ์ตูนก็ถือว่าโอเคมากครับกับหน้าจอแค่ Full HD Plus หรือว่าตัว หน้าจอที่ไม่ใช่ Full HD Plus ครับเป็นหน้าจอที่ High Def Plus หรือว่า1000หรือว่า 720p ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับกับหน้าจอประมาณนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ เห็นเพื่อนหลายคนถามมาในคอมเมนต์เยอะครับผมก็ตอบประมาณนี้แหละว่าเป็นไงบ้างครับในการใช้งานตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ Official ของ Realme ได้นะครับผมหรือว่าตัวหน้าร้านที่เป็นของ Realme Thailand นะครับหรือว่าตัว Lazada Shopee หรือว่า JD Central นะครับผมก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อที่ไหนก็ประมาณซื้อประมาณนี้ครับผมในแบตเตอรี่ตัวนี้ครับอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ผมว่าตัวนี้แบตเตอรี่มันอึดมากครับกับให้มา 6,400 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าแบตเตอรี่ตัวนี้อึดเอาการครับผมในการใช้งานนะครับผมส่วนนี้ PrePlay ก็จะมานะครับผมรีวิวในการใช้งานมา 1 เดือนนะครับผมกับเจ้าตัว Realme Pad mini นะครับผมประมาณแค่นี้สำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ